จริงไหม เขาไม่ยอมแสดงบัตร จะให้พี่แสดงบัตร
เดี๋ยวผมเชิญไปโรงพักไปไหม
ไม่เกี่ยว แสดงบัตรก่อน จะเข้าค้นผมมันแสดงบัตรก่อนครับ ว่าเป็นตำรวจชื่ออะไร รายงานตัวกันสักนิดหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่จำเป็นแล้ว เออ ไม่ใช่แล้ว เออ นี่ตำรวจจริงไหม
เดี๋ยวก่อน เอามา เอามา เอากล้องมา
ไม่ต้อง
เอาบัตรมา
ผมก็แสดงวันนี้
เอาบัตรมา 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 เอามาดิ เอา ไม้เหล็กเกียน ทำบีบรถใส่หลังผม เข้าใจไหม
ฟังก่อน เมื่อกี้พี่ทักกับใคร
ทักกับเพื่อนพี่
เรา
แล้วก็เหล็กกี้ทำจอดมองหน้าผม จะหาเรื่องผม
โอเค ไม่พูด ไม่พูด
ไล่ ครับ ตามนั้นแหละ ตามนั้นแหละลูกพี่ ตามนั้นแหละครับ
เข้าใจ เข้าใจ
ตามนั้นแหละ
เอาที่สบายใจ
ตามนั้น เออ สบายใจอยู่แล้วน้อง
ไม่ใช่อะไร คือฟังเหตุผลก่อน
ไม่ฟังเหตุผลไรอะน้อง
ใจตกใจหมด
ไม่ฟังเหตุผลไรอะ รู้อยู่ พี่ก็รู้อยู่ลึกๆ ในใจงั้น เอากันแบบลูกผู้ชายนักเลงงั้น เอาแบบนักเลงงั้น
โอเค โอเค
ผมชื่อเต้
เออ เอา โอเค
รู้ไว้กัน
ได้
เออ ไม่บอกไว้ก่อนไงเพื่อ ไม่เพื่อว่าจะทำอะไรไง
โอเค โอเค ได้ ได้
ผมอัดไว้เม็ดแล้ว ไม่ต้องกลัวหรอก
โอเคนะ โอเค ค่อยว่ากัน
ค่อยว่ากัน เออ ค่อยว่ากัน
ไป ที่ไปแจ้งความก็ดำเนินเลย ไม่พูด ไม่พูด
ไม่ ไอ้เรื่องนั้นมันไม่ต้องท้า ผมร้องทุกข์ ผมไม่แจ้งความ
รู้แล้ว นั่นแหละ
เออ เดี๋ยวผมจะร้องทุกข์ ตำรวจรังแกประชาชนครับ ทำหรอย ทำท่าทาย ทำท่าเล่า
ไปลูก ไป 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 พี่ขอ พี่ขอ ไป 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 ไปนะ ไปเร็ว ไปมาแลงกันเราไป พอก่อน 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 พอก่อน
ถ่ายให้เม็ดก่อน ถ่ายให้เม็ดก่อน ตำรวจครับ ไม่ยอมแสดงบัตร ป้ายทะเบียนก็ไม่ใส่ แต่ตำรวจมาสงขลาครับ สภ.เมืองสงขลา แลด่ะ มารังแกประชาชนครับ นั่นแหละ แลด่ะ มาเที่ยวท้าทาย จัดอะไรให้ผมไม่รู้